เป็นคนไทยอาศัยอยู่ในต่างประเทศและอยู่ในประเทศไทยเพียง3เดือนมีรายได้จากการติดต่อหาสถานที่เรียนภาษาในต่างประเทศให้เด็กนักเรียนไทยได้รับเงินจากนักเรียนไทยเช่นนี้ต้องยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือไม่แนะนำหนังสือหนูหน่อยได้หรือไม่คะหนูไม่มีความรู้ด้านภาษีเลยค่ะ เป็นคนไทยอาศัยอยู่ในต่างประเทศและอยู่ในประเทศไทยเพียง3เดือนมีรายได้จากการติดต่อหาสถานที่เรียนภาษาในต่างประเทศให้เด็กนักเรียนไทยได้รับเงินจากนักเรียนไทยเช่นนี้ต้องยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือไม่ ก็ดีครับเป็นคำถามที่หลายคนก็น่าจะสงสัยแหละนะครับความจริงแล้วเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับก็จะมีเขาเรียกว่า2หลักเกณฑ์หลักเกณฑ์แรกก็คือหลักแหล่งเงินได้และหลักถิ่นที่อยู่นะครับจากคำถามเนี่ย คือ บอกว่าอยู่เมืองไทยเพียง3เดือนมันก็ตกประมาณ90วันนะครับความจริงแล้วถ้า คนไทยที่อยู่ต่างประเทศและมีเงินได้ที่ต่างประเทศเนี่ยถ้าอยู่ในเมืองไทยไม่ครบ180วันเนี่ยก็ได้รับยกเว้นไม่ต้องนำเงินได้นั้นมาถือเป็นเงินได้นะครับแต่จากคำถามเนี่ยนะครับ คุณหาสถานที่เรียนในต่างประเทศแต่รายได้เนี่ยเกิดจากนักเรียนไทยที่จ่ายให้เรา นะครับฉะนั้นถือเป็นหลักแหล่งเงินได้ที่เกิดในประเทศไทยนะครับฉะนั้นก็ต้องไปยื่นเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับก็น่าจะเป็นเงินได้จากการจัดหาก็อาจจะอยู่ใน40วงเล็บ8นะครับก็เก็บค่าใช้จ่ายตามจริงแล้วก็คำนวณภาษีเป็นขั้นบันไดนะครับสรุปแล้วก็ต้องยื่นภาษีบุคคลธรรมดาครับนะปีนึงก็ยื่น2ครั้งนะครับภงด94และภงด90แนะนำหนังสือหนูหน่อยได้หรือไม่คะหนูไม่มีความรู้ด้านภาษีเลยค่ะแต่หนูทำงานเกี่ยวกับบัญชีดีมากเลยครับยังไงความจริงแล้วไม่ว่าจะทำงานด้านไหนก็แล้วแต่เนาะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ายูทูบเบอร์นะครับ ฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะต้องเรียนรู้ภาษีเพราะภาษีมันเกี่ยวข้องกับทุกคนและยิ่งเราทำบัญชีด้วยก็ยิ่งต้องเรียนรู้นะครับสอบถามว่าหนังสือเล่มไหนดีนะครับที่จริงถ้าเปิดอ่านได้ก็ดีทุกเล่ม นะครับแต่ว่าถ้าเบื้องต้นผมก็อยากแนะนำของหนังสือของท่านอาจารย์สุเทพ นะครับอาจารย์สุเทพก็จะเขียนไว้ทุกภาษีนะครับแต่ถ้าจะให้อ่านง่ายๆก็มีอีกเล่มหนึ่งนะครับก็คือนะเขาเรียกว่าหนังสือเล่มตึกของกรมสรรพากรนะครับหน้าปกก็จะเป็นตึกของกรมสรรพากรเล่มนี้ก็ครอบคลุมนะครับก็อ่านง่ายด้วยนะครับลองไปดูนะครับหรือว่าติดตามทาง Facebook เหล่านี้นะครับมีหลายช่องทางที่เขาไลค์กันนะครับนะในเพจจอมโวเองก็ให้ความรู้ด้านภาษีหลากหลายเรื่องหลากหลายมิตินะครับ